เราเดินไปได้สักพักอาจจะมีร้านอาหารอะไรแบบนี้นะคะชม มีร้านอาหารให้ให้นั่งให้ ทำธุระตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ สบายมากเลย ไม่มีปัญหาตรงนี้เขาจัดไว้ดีมากเลยที่นี่นะคะ ดูค่ะ สวยมาก อากาศข้างบนน่ะเย็นนะคะเย็นแล้วเริ่มเย็นแล้ว คนเขากำลังใส่เสื้อเสื้อแขนยาวกัน อากาศเย็น มีค่ะไม่ต้องห่วงที่นี่อุ้ยดอกไม้ สะออน สวยมากเลย หลีกคนแป๊บหนึ่ง ดูค่ะบรรยากาศ สวยมากเลย ดูค่ะดู ไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ ดูทางเดินเราจะต้องไปอีกหลายหลายเขาค่ะข้ามเขาอีกหลาย หลายเขา ไปด้วยกันเรื่อยๆค่ะ เนี่ย เดี๋ยวชวนเพื่อนนั่งนั่งทานข้าวตรงนี้ดีกว่าค่ะ ดู ค่ะตรงนี้สวยมาก ดูค่ะบรรยากาศ เราต้องขึ้นนู่นค่ะยอดเขาเห็นคนเดินไปไหมคะ เราต้องเดินไปเรื่อยๆค่ะ <chuckles> หนทางนี้ยังอีกยาวไกลค่ะ ตรงนี้สวยมากเลยค่ะวิวตรงนี้สวยมาก ไฮไลท์ตรงนี้ได้ไหมสวยมาก ไปต่อค่ะ ไปต่อไปต่อ ไม่ไม่เดินตรงบันไดค่ะมันมันจะกระแทก เดินตรงทางลาดดีกว่า ไปเรื่อยๆค่ะเดินไปเรื่อยๆไปต่อนะคะ
വീട്ടിലായിരുന്നു. ഓക്കെ. നാട്ടിൽ നിന്ന് എന്നാ വന്ന്? ഏത് വർഷം? പത്ത് വർഷമായി.
เราเดินไปต่อค่ะ สัญญาณไม่ชัดเจนค่ะ เขาเขียนบอก <chuckles> มันขึ้นบนยอดเขา ไปเรื่อยๆค่ะ ตามจริงสัญญาณถ้าบนยอดเขาน่าจะมีเนาะ ดูค่ะ เราจะไปต่อค่ะ ไปด้วยกันเรื่อยๆ เราจะถ่ายทอดไลฟ์ให้ถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ เสียดายถ้า ถ้าไม่ได้ถึงหนึ่งชั่วโมง <laughs> เอาเลยของพี่เขาเขียนบอกว่าสัญญาณเชื่อมต่อไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ <laughs> ว่าค่ะ สูงมากชม สูงมาก ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ สวยมากเลยค่ะตรงนี้ สุดยอดเลยอ่ะ It's it's okay it's okay This is my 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 friend เขาเดินชน <laughs> อุ้ยสุดยอดเลย ดูค่ะดู ถ่ายย้อนหลัง คนเยอะมาก
Gut, weil es gibt auch, der, der erste Grund ist, ich will es einfach machen.
สวย มาก
Und der zweite Grund ist, ähm, irgendwie heißt es.